ความรู้เช้านี้ครับท่านที่เคารพ พระราชบัญญัติรถยนต์พุทธศักราช 2522 แล้วแก้ไขเพิ่มเติมบานเลย จนกระทั่งถึง 2537 แล้วก็แก้อีกครับหลาย เรื่องหลายราว ท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมที่เคารพทุกวันนี้รถทัวร์เนี่ยต่อสองชั้นเนี่ย แล้วก็พาคนไปตกตายเนี่ยมีบ่อย หลายท่านไม่รู้ความจริงผมในฐานะอดีตนักวิชาการคณะกรรมาธิการการคมนาคมเลขานุการความปลอดภัย ต้องบอกท่านเสียหน่อยว่า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมกินสินบน บริษัทรถทัวร์ มีคนมาติดต่อผมนะตอนนั้นคันละ800,000รัฐมนตรีไม่เอานะ ต้องคันละ2 ล้าน เพราะฉะนั้นรถสองชั้นที่เห็นเนี่ยผิด พระราชบัญญัติรถยนต์ทั้งนั้นตัวอย่างแรกนะฮะ มาตรา 14 รถใด ที่จดทะเบียนแล้วห้ามมิให้ผู้ใด เปลี่ยนแปลงตัวรถ หรือส่วนใดส่วนหนึ่งของรถให้ผิดไปจากรายการที่จดทะเบียนไว้ และใช้รถนั้น มันมีคำว่าเว้นแต่เจ้าของรถนำรถไปให้นายทะเบียนตรวจสภาพก่อนนี่แหละเป็นช่องว่าง คันละ2 ล้าน เมื่อเร็วๆนี้แถวอ่างทองเห็นไหมครับท่านที่เคารพ มันไปชนสะพานลอยนะ ปิดถนนเสียหายเป็นเวลานาน เพราะอะไร ไม่รวมเรื่องอื่นๆนะที่ต่อเติมใส่ไฟกันนะครับ ถนนหลวงพังหายนะหมดทั่วประเทศก็เพราะว่าต้นตอมาจากทุจริตคอร์รัปชัน กระทรวงคมนาคมจึงมีคนแย่งกันอยู่ ทุกรัฐบาลไม่เว้นไม่วายแม้กระทั่งรัฐบาลคณะคสช.กบฏชาติโทษประหารชีวิต คนไทยจำนวนไม่น้อยกี่คนที่รู้พระราชบัญญัติรถยนต์ โอ้โห กฎหมายละเอียดยิบ ต่อเติมเสริมแต่ง คนที่อนุมัติเป็นอธิบดีกรมการขนส่งทางบกบ้าง สิ้นสุดที่ คำวินิจฉัยของรัฐมนตรีบ้าง สตางค์ทั้งนั้นแหละปปช.จังหวัดปปช.ใหญ่อยู่ไหนปปป.ของส่วนราชการอยู่ไหน มันก็วัวกันแหละครับ หลายท่านบอกพูดไปทำไมมันเป็นความลับของทางราชการ <laughs> เรื่องเสนอให้ถ่ายทอดสดเวลามีการประชุมคณะกรรมาธิการเขาทำมาตั้งนานแล้วไม่ใช่ยุคหมออ๋องหรอก ยุคผมเนี่ยผมอัดเทปไปออกอากาศเลย ไอ้พีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคก็ด่าว่าเสียงมันไปออกอากาศได้ยังไงเพราะว่าก็เผยแพร่ต่อประชาชนเด็ก ผู้แทนราษฎรนะต้องเผยแพร่ต่อประชาชน ผมจัดรายการเสียงสดจากรัฐสภาถ่ายทอดออกไปเลยวิทยุรัฐสภา เพราะผมเป็นบอร์ดรัฐสภา เขาทำและแอบทำมาแล้วไปขออนุมัติมันไม่ให้หรอกเพราะมันจะโกงจะกินกัน คณะกรรมาธิการที่เป็นสสเนี่ยมันไม่ค่อยเข้าประชุมหรอกเข้าไปโทรศัพท์หาอธิบดีกรมการขนส่งหรือไม่ก็ไปหาตำรวจ เพื่อเจรจาตะอวยกัน ผมไม่ได้ว่าสสทุกคนนะสสดีก็มี แต่คนมันมีตั้งเป็น500